他一颦一笑一线从容，陪在你左右。
ของลูกพี่อีกแล้วอ่ะลูกพี่จะเป็นมิตรเกินไปหรือเปล่า
อืม ฮะ
ถามว่าคนที่คุณชอบรู้จักมานานหรือยัง
นี่น่า
ถึงชงหลง คุณยังจำเจ้าเด็กอ้วนได้หรือเปล่า
เขียนเสร็จแล้ว
ถึงบนเศร้าชิง
มา
ส่งให้ฉันที
ได้
ถึงโจวเฉิงเฉิงเพื่อนสนิทที่สุดของเธอคือใคร
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
มา เอาละครบแล้วนะ ผมพิธีกรจงเจิน จะขอประกาศว่าเกมจะเริ่มขึ้นณบัดนี้
เย
งั้นผมหยิบเลยนะ
้ อืม
เอ๋ ถามผมเหรอจงเจินนายพอใจกับตนเองในโรงพยาบาลไหม <laughs> คำตอบผมคือพอใจมากผมเก่งที่สุดแล้ว
คำถามนี้คงไม่ใช่นายถามตัวเองหรอกนะ
<laughs> รู้ด้วยเหรอ เอาละเอาละเริ่มเกมจริงๆแล้ว ถามวนร่าง คุณเคยมีความรักที่ยากจะลืมไหม
เฮ้ยวนร่างเกมนี้อาคงเข้าใจดีนะ เผื่อไว้ก่อนผมขอบอกกติกาหน่อย ไม่ตอบไม่ได้ห้ามตอบมั่วซั่ว ต้องพูดแต่ความจริง
กลัวที่ไหนล่ะ เรื่องความรักใครๆก็เคยมี
เคยเหรอใครล่ะคบกันนานเท่าไหร่อ่ะ
แล้วจะปกปิดชื่อไปทำไม
<laughs> อันนี้ถาม ลูกพี่ผม อยู่ตรงนี้มีคนที่คุณชอบหรือเปล่า
มี
โอ้
โอ้
ย
สุดยอด
พูดมาน่าจะพูดออกมาหรือจะให้เราตัดตัวเลือกออก
ฉันขอออกก่อนเลยไม่ใช่ฉันแน่นอน
ไม่ใช่ฉันด้วย
ก็ชัดเจนแล้ว ฉินชูชงหลง <laughs> ใครเหรอ
คำถามเสริมของนายฉันไม่ขอตอบ
นายนี่นะ
จงเจิน
รับทราบ
แบบนี้อีกแล้ว
อันนี้ถามซานเป่า
ถามฉันเหรอ
ถ้าสามีเธอกับวนเศร้าชิงตกน้ำไปจะช่วยใคร
ชัดเลยว่านายถามคำถามให้เลือกง่ายๆแบบนี้ต้องให้ถามอีกเหรอแน่นอนว่าต้องเป็นรุ่นพี่สิ
ทำไมไม่ช่วยฉันล่ะ
ก็นายว่ายน้ำเป็น
เฮ้ยนี่ ฉันก็เป็น
เธอดู
ไว้หน้าเขาหน่อยสิ
เฮ้ยน่าโมโหจริง
เอาละเอาละ คำถามสุดท้ายในค่ำคืนนี้มาถึงแล้วนะครับ จะเป็นคำถามของใครกันนะ ของลูกพี่อีกแล้วอ่ะลูกพี่จะเป็นมิตรเกินไปหรือเปล่า
ฮะ
อ๋อ <chuckles>
ถามว่าคนที่คุณชอบรู้จักมานานหรือยัง ว้าว
อืม <chuckles>
ใช่ นานมากแล้ว
เออชัดเจนเกินไปแล้วนายสารภาพออกไปเลยสิ
หยุดพูดแล้วกินซะ กินเยอะๆ
ถ้าไม่ได้หมอฉินเลี้ยงข้าวเขาผมคงอึดอัดตายไปแล้วก็คงมีแค่หมอฉินที่ปลอบใจเขาได้
มาแล้วค่ะ เฮ้ย แย่แล้วนึกว่ามาส่งข้าวซะอีก
ชงหลงผมรู้ว่าคุณอยู่เปิดประตู ถ้าคุณไม่เปิดผมจะเคาะไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะยอม จะหลบหน้าผมไปถึงเมื่อไหร่จนจบถึงเวลาฝึกงานเลยใช่ไหม จะขี้ขลาดเกินไปแล้ว
ใครขี้ขลาดกันมีอะไรก็พูดมา
หลบหน้าผมทำไม
ใครหลบหน้าคุณกัน ฉัน หลายวันนี้ฉันก็แค่ยุ่งๆ ไม่มีเวลาจะคุยกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรอก
คนที่ไม่เกี่ยวข้องเหรอ นี่นั่นเหรอคือเหตุผลที่ห่างเหินกับผม และตอนนี้พวกเราเป็นอะไรกัน เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนบ้านที่ไม่เกี่ยวข้อง
แล้วมันสำคัญมากนักเหรอ คนที่คุณชอบ ก็คือฉินชูนะ
นี่คุณหึงอย่างนั้นเหรอ ชงหลง ผมขอบอกคุณด้วยความรับผิดชอบว่า คนที่ผมชอบไม่ใช่ฉินชูผมชอบ
จะเป็นไปได้ยังไง คุณบอกว่าคุณชอบคนคนหนึ่งมานานแล้ว
คนคนนั้นก็คงจะ ยังไม่รู้สึกตัวละมั้ง
ฉันไม่สนว่าคุณชอบใครแค่เลิกทำตัวคลุมเครือกับฉันสักทีสิ
แค่คุณรู้ว่า ผมชัดเจนกับคุณก็พอแล้ว
向着幸福抵达 Promise I'll be by your side。
คนที่เขาชอบไม่ใช่ฉินชู แล้วจะเป็นใครล่ะ ใจเย็นๆเลิกคิดนะ ไม่มีทางเป็นฉันหรอก